ครับสวัสดีครับนี่วุฒิครับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องลองกองกันบ้างนะครับนี่ฮะ ลองกองของผมก็เป็นวันนี้วันที่12กุมภาก็เริ่มออกประมาณนี้แล้ว ลองกองตอนนี้ ที่จะทำดอกฮะช่วงที่เราจะทำดอกฮะตั้งแต่แล้งมาฮะเราไม่ควรให้น้ำเลย นะไม่ควรให้น้ำเลยจนกระทั่งใบแบบ คือใบร่วงใบสลดอะไรแบบเหลืองทิ้งเหมือนจะตายครับ แล้วเราค่อยให้น้ำ เนี่ยเจิ่งเลยให้น้ำเจิ่งนองไปเลย ครั้งแรกนะฮะให้แบบเต็มที่คล้ายๆเหมือนทุเรียนนะฮะตรงเนี้ย แล้วเราก็สังเกตการพัฒนาตาดอกของเขานี่ ถ้าเขาเริ่มออกแล้วเนี่ยทีเนี้ยช่วงที่ดอกออกระยะอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ให้น้ำได้เลยนะอย่างเงี้ย จริงๆถ้าดอกออกมาอย่างเงี้ยเห็นดอกชัดเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ย ตอนนี้เราให้น้ำได้เต็มที่เลยลองกองจะไม่เหมือนทุเรียนนะให้น้ำ แบบเต็ม คือให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่ได้เลยดอกมันจะยืดจะยาวตรงเนี้ยฮะถ้าเราน้ำถึงฮะ ดอกเขาก็จะยาวจะยืดเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะในคลิปลองกองเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำนะในคลิปลองกองเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชอื่นเดี๋ยวผมปลูก แซมๆไว้ ประมาณ 6-7 ต้นเอาไว้กินแค่นั้นเองนะเขาจะออก แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราต้องใส่ปุ๋ยเหมือนบำรุงเหมือนทุเรียนเหมือนอะไรฮะแต่ชุดโซนพวกนี้ผมไม่ได้ใส่ก็คือปล่อยแต่เขาก็ออกทุกปีฮะแต่ก็ออกมากออกน้อยแค่นั้นเองเนี่ยก็เริ่มออกเนี่ยเริ่มออก เนี่ยผมจะปล่อยแทบตายเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยดูบริเวณโดยรอบของผมก็หญ้าตายหมดเลยเพราะว่ามันแล้งมันร้อนนี่ฮะ เนี่ย ใบก็ร่วงแบบ คือลองกองมันเป็น ไม้ที่ทนแข็งแรงนะ ไม่ต้องไปซีเรียสเขาไม่ตายง่ายฮะไม่ต้องกลัว แต่ว่าจะออกดอกยากหน่อยถ้าเราให้เขาสมบูรณ์มากก็จะคือใบ ไม่สลดเลยเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกนะแล้วก็การเข้าน้ำก็จะเข้าเต็มที่เลยนี่ฮะ เงาะปีนี้ของผมก็เหมือนกันอันนี้เงาะโรงเรียนนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ทำดอกปกติจะต้องใช้จิ๊บนะพ่นทำดอก ผ่าสี่ให้มันเป็นตัวผู้ครึ่งหนึ่ง ผ่าสี่อ่ะกากบาทให้มันเป็นตัวผู้เพื่อที่จะ เหมือนเขาว่าผสมเทียมอ่ะให้เขาติดดีแต่อันนี้ผมไม่ได้ทำก็คือปล่อยก็จะมีผึ้งมีอะไรนั่นอยู่แล้วมีต้นเดียวก็คือเอาไว้กินเพราะมันเยอะเหลือต้นเดียวทีกิน10 กว่าลูกก็ทิ้งแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมันเนี่ยต้นข้างหน้าก็ตายไปแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นทำแปลงอย่างอื่นละ นี่ฮะก็ปล่อยไม่ได้ให้น้ำอันนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำเหมือนกันโคนก็อยู่ประมาณนี้นี่ สำหรับลองกองนี่ฮะถ้าเพื่อน ไม่ค่อยเข้าใจมันว่ามันง่ายนะลองกองเนี่ยถ้าเรา คือเติมปุ๋ยบำรุงเหมือนปกติอะครับ เหมือนปกติที่เราทำทุก ผลไม้ทั่วไปอะฮะบำรุงให้มันสมบูรณ์แค่นั้นเอง แล้วพอ ฝนเริ่มแล้งเราก็อย่าให้น้ำทิ้งไปยาวเลยยาวผ่าทุเรียนไปเลยนะฮะ จนแบบใบเหลืองร่วงไม่ต้องกลัวตายอย่างเงี้ยคือไม่มีใบแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาใหม่ ถึงเวลาก็แตกยอดใหม่เขาจะแข็งแรงมากไม่ต้องไปซีเรียส แล้วเดี๋ยวพอเราก็ทุ้งน้ำไป ทีหรือสองทีเต็มที่เลย ให้น้ำแบบเจิงมาเลย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้ถ้าอยากให้เต็มที่ฮะ แล้วก็ทิ้งสัก2-3 วันหรือว่าให้ยาวไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกมาเองไม่ต้องกลัวมันเป็นใบอ่อนเป็นอะไรนะไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเขาจะออกดอกที่กิ่งที่ตามต้นฮะมันไม่เหมือนทุเรียนที่ออกดอก <coughs> นั่นอยู่ วันนี้ก็เลยแบบทำง่ายครับแบบลองกองนะผมว่าทำง่ายฮะ ทำง่ายแล้วก็ <coughs> เป็นอีกหนึ่งพืชนะที่ว่ามันก็อยู่ได้นะลองกองสำหรับ พันธุ์ลองกองตันหยงมัดแต่ก็ไม่รู้มัดแท้มัดปลอม <laughs> ฮะเดี๋ยวก็ต้องดูกันตรงนี้แค่นั้นเอง นี่ฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปลองกองสำหรับFC สำหรับเพื่อนๆที่ถามมาเนาะว่า ประมาณไหนให้น้ำยังไงระยะนี้ให้น้ำได้ยาวเลยไม่ต้องไปซีเรียส 2-3 วันให้ได้เลยฮะคือให้มันยิ่งน้ำเยอะใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้เลยนะดอกช่อเขาก็จะยาวความสมบูรณ์เขาจะดีการติดการอะไรแล้วช่อเขาจะสวยขึ้นแค่นั้นเองนะฮะสำหรับลองกองนี่ฮะ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ